สวัสดีครับกับผมเซลหนุ่มนะครับวันนี้นะฮะจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆกันนะฮะกับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะใครอยากมีรถกลับบ้านปีใหม่นะครับนี่ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับหน้าหนาวก็เข้ามาอยากมีรถไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับมาที่ภัทรวิทย์ออโต้หรือรถบ้านสุวิทย์นั่นเองนะครับมีรถให้เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันโอ้มีรถทุกชนิดเลยว่างั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถซิ่งรถเก๋งรถตอนเดียวรถตู้รถ เอส ยู วี รถอีโคคาร์นะครับเรามีทั้งนั้นแต่ฟังทางนี้นะครับฟังให้ดีโปรโมชั่นของเรานะครับวันนี้ ออกรถเพียงเก้าบาทนะครับเก้าบาทนี่จบเลยนะครับไม่ต้องไปจ่ายอะไรเพิ่มนะวันรับรถคือจบเลยเพียงเก้าบาทนะครับและยังไม่หมดแค่นี้ครับผมท่านผู้ชมโปรโมชั่นนี้ยังสุดโอ้โหเขาเรียกว่าต้อนรับลมหนาวดีกว่าอย่าบ้านร้อนแรงครับต้อนรับลมหนาวนะครับในช่วงนี้นะฮะ ค่างวดไปจ่ายอีกทีเดือนเมษายนนะครับปีหน้านะฮะโอ้โหประกันภัยแถมให้ฟรีค่าจัดค่าโอนมีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีกหนึ่งปีเต็มนะครับโอ้โหครับว่าอุ่นใจเลยทีเดียวนะครับขับรถไปไหนมาไหนนะครับแม้จะเป็นรถมือสองแต่เป็นรถสภาพดีๆปีใหม่ๆนะครับอาครับวันนี้เดี๋ยวตัวหนุ่มยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับใครที่อยากได้รถกระบะก่อนนะครับตามด้วยรถเก๋งนะครับตามมาครับผมนะฮะคันนี้เลยนำเสนอก่อนคันแรกนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูครับผมคันนี้โอ้โหแต่งนี่ถูกใจวัยรุ่นเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนี่กลับบ้าน ขับกลับบ้านปีใหม่บอกพวกมองเลยทีเดียวนะครับนี่เลยอีซูซุคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ท่านผู้ชมครับ wrap Kevlar นะครับใส่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับจัดทรงโหลดเตี้ยลงมานะครับแบบนี้ประตูก็ wrap Kevlar ให้เหมือนกันนะครับนี่เลยแต่งโดนใจวัยรุ่นหรือว่า ใครที่ชอบสี่ประตูทรงเตี้ยอยู่แล้วนะครับนี่เลยตัวนี้ครับผมดาวเพียงอันนี้อันนี้ไม่ใช่หกบาทครับผมจะเป็นดาวเพียงเก้าบาทนี่ตามป้ายเลยนะครับนะมาได้เลยมีเงินเก้าบาทเอารถกลับบ้านปีใหม่อย่ารอปีใหม่เพราะว่าเดี๋ยวไฟแนนซ์จัดไม่ทันเดี๋ยวหยุดยาวนะครับมาได้เลยช่วงนี้นะครับโอ้โหวะ อีซูซุดีแม็กครับผม หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับตัวนี้นะดาวเพียงเก้าบาทผ่อนข้างบนอีกทีเดือนเมษายนประกันภัยแถมฟรี อ่าประกันเครื่องเกียร์เครื่องเครื่องเกียร์และ หนึ่งปี <laughs> โอ้ยมันสะดุดเว้ยนะฮะ คันต่อไปเป็นแบบ cab บ้างท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แบบ cab เหมือนกันนะครับตัวนี้เลยนะนี่เลย หนึ่งจุดเก้า นะครับดาวเพียงเก้าบาทผ่อนเข้าอีกทีเดือนเมษายนรับประกันคอนเกียร์อีกหนึ่งปีมีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับโอ้โหนะครับนี่เลยสีแบบ rainbow rainbow หน่อยครับเหลือง bumblebee เหลืองดำแบบนี้นะท่านผู้ชมจะบอกไว้ก่อนว่าทางทางเราลงเล่มเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะผิดกฎจราจรไหมนะครับสีเหลืองแบบนี้ลงเล่มเรียบร้อย หนึ่งจุดเก้า แบบนี้ดาวเพียงเก้าบาทเอ๊ะแล้วคันนี้ราคาเท่าไหร่ได้ดูให้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแบบนี้นะดาวเพียงเก้าบาทให้รีบมาท่านผู้ชมนะครับหรืออยากได้รุ่นไหนแบบไหนถ้ายังไม่เห็นผ่านคลิปนี้นะครับ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับรถมีสี่ร้อยกว่าคันท่านผู้ชมนะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ครับผม Ford Ranger สี่ประตูตัว High Rider แบบนี้นะครับยกสูงสี่ประตูเลยนะครับโอ้โหแบบนี้สวยๆปีใหม่ๆดาวเพียงเก้าบาทเช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือเป็นวีโก้แชมป์นะครับ Prerunner แบบนี้นะครับ นี่ปี สองพันสิบห้า ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเพียง เก้า บาท ออกรถเพียง เก้า บาทนะท่านผู้ชมนะ และไปผ่อนค่างวดอีกทีเดือนเมษายน โอ้โห นี่ขับปีเป็นกี่เดือนเนี่ยนับเอานะครับ ไปผ่อนงวดอีกทีเดือนเมษายน มาดูครับผมนะบัตโอ้นี่บอกเลยบอกเลยว่านะฮะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับ มาด้า บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ปี สองพันสิบเก้า โอ้โห ใหม่จัดเลยนะฮะ ใหม่จัดสภาพป้ายแดงแบบนี้ ดาวเพียง เก้า บาท ราคา ห้าแสนกับ เก้าพัน บาท คันนี้ท่านผู้ชมราคาเบาๆ ผ่อนค่างวดปีแรก แปดพัน บาทนะฮะ และออกรถเพียง เก้า บาท จบเลย นี่เป็นไงล่ะครับ มาดูรีโวกันบ้าง โตโยต้ารีโวครับผมคันนี้นะครับรีโว Prerunner คันนี้นะครับ รีโว Prerunner คันนี้ใครอยากทราบราคารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเอกสารออกรถ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับ เรามีแอดมินเพจตอบเพจตลอดเวลานะครับ ตอบช้าไม่ทันใจขออภัยไปก่อนนะครับอ่ะคันนี้ดาวเพียง เก้า บาทครับผมโตโยต้ารีโวนะครับ จริงๆแล้วเรามีกระบะนี้ประมาณ สามร้อย กว่าคัน รถเก๋งอีก สองร้อย กว่าคันนะครับ ประมาณนี้เลย รถตอนเดียวอีกนะครับ มาดูมิตซูบิชิไททันนะครับ ตัวพัดนะครับตัวยกสูงคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ มีราคาเคลบอยข้างหลังด้วยตัวนี้นะครับ หรือไม่ชอบก็ถอดออกได้นะฮะคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านผู้ชมนะครับ มาได้เลยนะฮะหรือมาดูรถเก๋งนะครับ รถเก๋งกันบ้างนะครับ อ่ามา เอาใจคนชอบที่แบบว่าผ่อนค่างวดไม่แพงมีไหมคะ มีครับผมเชฟโรเลตโซนิกคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทท่านผู้ชมครับ ผ่อน ห้าพัน ต้นๆนะครับ ผ่อนสบายๆ แอร์เย็นเพลงเพราะครับผมท่านผู้ชม หรือจะเป็นมิตซูบิชิมิราจแบบนี้นะครับ นี่เลยปี สองพันสิบสี่ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ผ่อน หกพัน ห้าพัน ไปปลายๆอะนะครับ ห้าพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ขับยาวๆ ฟรีๆ ไปถึงเดือนเมษายนนะครับ โอ้โห มาที่ไหนครับ มาที่ภัทรวิทย์ออโต้หรือรถบ้านสุวิทย์นั่นเองนะครับ สาขาพัฒนาการนะฮะ มาไม่ถูกหาไม่เจอ inbox เข้ามาโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะครับนะถ้าไม่มั่นใจว่าอุ๊ยได้จริงหรือเปล่า ออกได้จริงหรือเก้าบาท มา มาลองดูนะครับ ตัวนี้จัดให้ชัวร์ๆนะครับ โตโยต้าวีออสครับผมคันนี้ปี สองพันสิบ นะครับ ปี สิบ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถทุกคันเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ รับรองเลยว่าไม่มีชนหนักเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ คัดสรรมาเป็นพิเศษท่านผู้ชมครับ คันนี้ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท โตโยต้าวีออสนะครับอ่ะมาดูยาริสกันหน่อยนะครับ ที อาร์ ดี คันนี้นะครับ ยาริสครับผมตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ แบบนี้เราก็มีนะครับ ดาวเพียง เก้า บาทเช่นกันนะครับ นี่เลยอ่ะเก้าบาทเรียกแบบนี้ดินะฮะนี่ครับผมดาว เก้า บาทออกรถได้เลย ผ่อนค่างวดอีกทีเดือนเมษายนนะครับโอ้โหประกันภัยก็ไม่ต้องซื้อนะเราแถมฟรีนะครับ มาดูมาสด้าสองนะครับ Skyactiv สี่ประตูคันนี้นะครับนะฮะเป็นสี่ประตูนะครับป้ายมันเยอะเหลือเกินครับผมนี่เลยฮะดาวเก้าบาทนะครับคันนี้ก็เก้าบาท คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้นะครับ Skyactiv ตัวนี้ตัวโอ้โหนะ มีหน้าจงหน้าจอออปชั่นเต็มมาเต็มระบบคันนี้นะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ดาวเพียงเก้าบาทท่านผู้ชมครับเหลือเชื่อไหมครับบางบางท่านบางคนทักเข้ามานะครับโทรเข้ามาจริงหรือเปล่าครับขำเลยนะฮะเก้าสิบเก้าบาทนะครับไม่มี ที่นี่มีครับผมฮะได้จริงด้วยนะครับมาเลยครับผมนะติดต่อเข้ามานะครับ มาได้ บี ที เอ้ยไม่ใช่ มาด้าสองสกาเอ็กทีฟ <laughs> มาดูยาริสอีกคันหนึ่งนะครับนี่ก็ ที อาร์ ดี เช่นเดียวกันนะครับนี่เลยนะฮะวันนี้สนุกมามุกตลกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับปีใหม่แล้วนะครับใครอยากมีของขวัญให้กับตัวเองนะครับทำงานรับจ้างมาหลายปีแล้วโอ้โหยังไม่มีสมบัติเป็นของตัวเองนะครับมามาใช้บริการกับทางเราได้เลยจ่ายเก้าบาทรับรถคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบหกนะครับผมนะฮะดาวเก้าบาทเช่นเดียวกันหรือเป็น Honda Jazz สีม่วงแก้วคันนี้นะครับโอ้โหนี่วัยรุ่นนะครับมาวัยรุ่นสร้างตัวมาจัดไปหน่อยคันนี้นะครับปกติ ขายอยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ตอนนี้วันนี้คันนี้ลดปรับราคาลงมาเหลือ สามแสนกับเก้าพัน บาทโอ้โหมาของแต่งเต็มเบาะใหม่นะครับสีโอ้โหฉูดฉาดเร้าใจจริงเลยนะครับคันนี้แต่งให้เต็มแต่งให้ครบไม่ต้องไปจ่ายจบที่นี่ที่เดียวเพียงเก้าบาทนะครับ ยาริสมาครับผม ที อาร์ ดี คันนี้สปอร์ตเลยคันนี้โอ้โหนี่ครับชุดแต่งมาเต็มนะครับผมนะฮะ ดิปงดิปปี้มีครบคันนี้ก็ดาวเพียงเก้าบาทโอ้โหท่านผู้ชมครับอยากได้รถรุ่นไหนแบบไหนนะครับถ้าจะให้ดีเรียนเชิญมาเลือกรถที่เต็นท์ได้เลยนะครับมาไม่ถูกหาไม่เจอโทรเข้ามานิสสันจู๊กเราก็มีนะครับแบบนี้นิสสันจู๊กก็มีแบบนี้นะหรือจะเป็น เอส ยู วี นะครับ ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับเรามีแบบนี้ Trailblazer นะครับ หรือนิสสัน X-Trail ถอยมาก่อนนิดนึงนะฮะนิสสัน X-Trail แบบนี้นะฮะคันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนิสสัน X-Trail นะนะครับ Trailblazer ปาเจโร่ ฟอร์จูเนอร์ปิดท้าย รถตอนเดียวท่านผู้ชมครับรถทำมาหากินรถทำเงินตอนเดียวทำเงินนะครับใครที่อยากมีอาชีพอาชีพใหม่อาชีพเสริมนะครับเกี่ยวกับการขนส่งมาได้เลยรถตอนเดียวมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับแต่ดาวเพียงเก้าบาทพร้อมหลังคาแถมไปเลยนะครับจดทะเบียนโรงเรียนเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับรถเรามีเยอะแยะมากมายนะครับกับผมจะหนุ่มนะเรียนเชิญนะครับมาเยี่ยมชมที่เต็นท์เราได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรมาลองขับมาลองสัมผัสขับขี่ดูนะครับนะฮะโปรโมชั่นนี้ยังพอมีเวลานะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับกับผมเสี่ยหนุ่มขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ